สวัสดีค่ะกะทิเดลี่ค่ะ วันนี้กะทิขอมาขัดจังหวะคู่สามีภรรยาตัวร้ายจากเรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง มาพักใจหรือเปล่านะ กับเรื่องแนวเทพเซียนกันบ้างนะคะ กับซีรีส์เรื่องขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติก ท่องยุทธภพสุดตราตรึงที่ทั้งโรแมนติกดราม่าเศร้าละมุนแต่ยังชวนฝัน เรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบสายโรแมนติกแฟนตาซี ความรักต้องคำสาป โชคชะตาที่เล่นตลกแล้วก็ดราม่าหนักๆ บอกเลยว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์ทุกข้อเลยค่ะ และยิ่งได้นักแสดงตัวท็อปอย่างคุณถังเยี่ยนและหลิวเสียนอี้กะทิบอกเลยว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดแหละ ขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์เป็นซีรีส์โรแมนติกย้อนยุคที่กำกับโดยคุณกัวหู ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องเพียงหนึ่งในใต้หล้า เขียนโดยสื่อซื่อหลาง เรื่องนี้นะบอกเล่าเรื่องราวของเทพธิดาอู่ซวงที่ลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อสังหารนักบวชชั้นสูงของเผ่าจิ้งจอก ชื่อว่าหยวนจง เพื่อชิงสมบัติเทพ อย่างไรก็ตาม เทพธิดาอู่ซวงพบบางสิ่งที่ซ่อนอยู่เรื่องราวของคนสองคนที่ตกหลุมรักกันเพื่อกอบกู้โลก ในการต่อสู้ระหว่างเทพและปีศาจ เทพบรรพกาลไท่เหอใช้อาวุธเทพชื่อว่า หัตถ์ซ้ายเทพ ผนึกเทพปีศาจ หัตถ์ซ้ายเทพถูกตัดขาดและตกลงสู่โลกมนุษย์ ไท่เหอและเหล่าทวยเทพตกอยู่ในห้วงนิทราอันยาวนาน นับแต่นั้นมาก็ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับโลกมนุษย์อีกเลยเผ่าจ้านกุ้ยใช้ประโยชน์จากความสับสนวุ่นวายนี้ลุกขึ้นจุดประกายสงครามครั้งใหญ่ หยวนจงจากเผ่าจิ้งจอกได้รับชัยชนะจากหัตถ์ซ้ายเทพ เอาชนะเผ่าจ้านกุ้ยและสร้างยุคซิวหมิงที่รุ่งเรือง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เผ่าจิ้งจอกก็กลายเป็นเทพเจ้ารุ่นใหม่ของโลก เทพธิดาอู่ซวงได้รับความไว้วางใจจากสวรรค์ให้แปลงกายเป็นมนุษย์สาวและเข้าร่วมกับเผ่าจิ้งจอก เพื่อเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของหยวนจง ทางนี้ก็เพื่อทวงคืนหัตถ์ซ้ายเทพกลับคืนมา แต่เทพธิดาอู่ซวงเห็นว่าหยวนจงผู้ซึ่งสามารถต่อสู้ด้วยหัตถ์ซ้ายเทพได้ถูกเผ่าอื่นเหยียดหยามและใส่ร้าย อู่ซวงจึงตัดสินใจจะปกป้องหยวนจงและช่วยทำลายผนึกและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขการกลับมาของเผ่าจ้านกุ้ยสร้างความตื่นตระหนกให้กับเผ่าจิ้งจอก หยวนจงใช้โอกาสนี้ลงจากภูเขาและทำลายผนึก แต่ระหว่างทางทั้งคู่แสดงความรู้สึกในใจและตกหลุมรักกัน ทว่าท้ายที่สุดอู่ซวงได้ตกหลุมพรางของวายร้าย หยวนจงช่วยอู่ซวงเอาไว้ แล้วทั้งสองจะต้องรวมพลังกันเพื่อเอาชนะและฟื้นฟูโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความรักหรือหน้าที่ เราต้องตามไปลุ้นกันค่ะ ว่าทั้งสองจะกอบกู้โลกขึ้นมาได้ยังไง สำหรับซีรีส์เรื่องขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์ on air แล้วนะคะ สามารถไปรับชมกันได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีทั้งหมด สามสิบหก ตอน เรื่องนี้มีทั้งซับไทยและพากย์ไทยนะ กะทิขอพูดถึงพระนางของเรากันสักหน่อยค่ะ เคมีพระนางถือว่าใช่เลย ไม่มีข้อกังขาไม่ว่าจะด้วยรูปลักษณ์ คาแรคเตอร์ หรือเคมี สุดละลาย คุณถังเยี่ยนกลับมารับงานแสดงหลังจากหายไป สอง ปี กับบทของเทพธิดาอู่ซวง คุณถังเยี่ยนเคยเปิดใจให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแห่งหนึ่งว่า สาเหตุที่เธอยังไม่กลับมารับงานแสดงแบบเต็มๆ เนื่องจากว่าเธอเกิดที่เซี่ยงไฮ้และหลังจากแต่งงานกับนักแสดงชายชาวจีน หลัวจิ้ง เมื่อปี สองพันสิบแปด ทั้งคู่ก็ลงหลักปักฐานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เซี่ยงไฮ้ถูกปิดเมือง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เธอจะบินไปรับงานที่มณฑลอื่นได้ ยิ่งกว่านั้น ในช่วงโควิดนี้เองทำให้ถังเยี่ยนรู้สึกหวงแหนการใช้ชีวิตมากขึ้น แน่นอนว่างานก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเธอค่ะ แต่เธอก็อยากจะเอาเวลาและความใส่ใจส่วนหนึ่งมาไว้ที่ครอบครัวและชีวิต เพราะหากเธอกลับมารับงานแบบเต็มตัว จะทำให้ถังเยี่ยนมีเวลาอยู่กับลูกน้อยลง หลังจากแต่งงานทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน พอลูกๆก็เติบโตขึ้นทุกวัน ถ้าหากเธอพลาดช่วงชีวิตไหนของลูกไปก็เท่ากับพลาดไปเลย ดังนั้นเธออยากให้เวลากับลูกมากที่สุดค่ะ ตอนนี้เธอกลับมาแล้วนะ ในบทของเทพธิดาอู่ซวงบทนี้เธอเป็นเทพธิดาที่เฉลียวฉลาด สง่างาม และมีความสามารถด้านกลไกระดับอัจฉริยะ บทอู่ซวงไม่ใช่แค่เทพธิดาผู้สวยงาม แต่ยังแฝงไปด้วยพลังใจ ความเฉลียวฉลาด และความกล้าหาญ แม้จะดูอ่อนโยน แต่ภายในคือคนที่แน่วแน่ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เป็นบทที่ทำให้เห็นเสน่ห์อีกมุมหนึ่งของคุณถังเยี่ยนที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ส่วนบทพระเอกนั้นก็คือคุณหลิวเสียนอี้รับบทเป็นหยวนจง มหาปุโรหิตแห่งเผ่าจิ้งจอกผู้ลึกลับ เยือกเย็นและน่าหลงใหลแบบอันตราย เขาคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความหล่อลึกลับและอบอุ่น บทของหยวนจงเป็นผู้ชายที่ชอบเก็บตัวซ่อนอดีตอันเจ็บปวด แต่ยังแบกรับภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องโลก แค่เห็นสายตาเขาที่มองอู่ซวงในโปสเตอร์ยังใจสั่นเลยใช่ไหมคะ จุดเด่นของคู่นี้ก็คือศัตรูที่กลายมาเป็นคนรัก ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความไม่ไว้ใจ กับค่อยๆกลายเป็นความรักที่ลึกซึ้ง แต่โชคชะตากลับไม่เคยเปิดทางให้พวกเขาได้รักกันง่ายๆ ความรักของทั้งคู่เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆนานา และการเดินทางของหัวใจที่ต้องเลือกระหว่างความรักกับหน้าที่ ความประทับใจส่วนตัวของกะทินะ กะทิบอกเลยว่าเรื่องนี้เกินความคาดหวังมากๆเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นซีรีส์แนวเทพเซียนรักๆใคร่ๆทั่วไป แต่เปล่าเลยค่ะพล็อตแน่น ปมดราม่ามีมิติ เนื้อเรื่องไม่ยืดไม่เยินเยอะ แล้วก็ไม่ได้เดาง่ายเลย เรื่องนี้มีปมมากกว่าแค่ความรักนะ อย่างเช่น ปมลึกลับของเผ่าจิ้งจอก ความลับของเทพธิดาอู่ซวง ความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ในใจของตัวละครต่างๆ แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาของทั้งสามภพ และแน่นอนว่าฉากหวานก็หวานอยู่นะคะ พอให้ชื่นใจได้บ้าง ส่วนฉากเศร้าก็บีบหัวใจสุดๆ โดยเฉพาะปมของหยวนจงแล้วก็อู่ซวง ที่ทำให้เราต้องลุ้นทุกตอนว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเลือกอะไร ความรักหรือหน้าที่ เราก็มาตามลุ้นกันต่อในซีรีส์เรื่องขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์ทางไอฉีอี้กันนะ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ความรัก แต่ยังมีฉากแอคชั่นมันๆ การต่อสู้ระหว่างเทพปีศาจ เอฟเฟกต์อลังการ งานภาพระดับโรงหนัง ผสมผสานการผจญภัยที่ลุ้นระทึกในทุกตอน เรื่องนี้ครบทั้งความหวาน ความเศร้า ความซึ้ง และความมันในเรื่องเดียวเลยค่ะสำหรับเรื่องขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์จึงเหมาะกับผู้ที่ชอบซีรีส์แนวความรักข้ามภพแบบเจ็บๆหวานๆ หรือชอบแนวเทพเซียนที่มีปมลึกๆ แล้วก็ชอบตัวละครที่เติบโตผ่านความเจ็บปวด หรือแค่คุณอยากดูซีรีส์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงในทุกๆตอน เรื่องนี้ตอบโจทย์เลย วันนี้กะทิก็มาอวยซีรีส์เรื่องนี้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของกะทิด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ